สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราดูตอนพวกเขาเดินทางมาทำงานแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าเวลาเขาเดินทางกลับบ้านเราต้องใช้เวลา กี่ชั่วโมงกี่นาทีเท่านั้นนะคะ ถึงจะเดินทางกลับไปถึงบ้านได้นะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบหก สิบแปดนาฬิกาตรงนะคะหกโมงเย็นนะคะ น้องช้างก็ได้ ไลฟ์ขายอาหารหมดแล้วนะคะ โดยแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ เรามาดูว่าน้องช้างจะเริ่มเดินทางกลับเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ จะถึงบ้านประมาณกี่ทุ่มนะคะ เราตามไปดูกันเลยนะคะ แม่ทองกวาวกับน้องมงคลนะคะ ตามไปดูเลย เวลาเดินทางกลับจะใช้เวลาเร็วกว่าเวลามานะคะ เพราะว่า เพราะว่าน้องช้างจะรีบนะคะ น้องช้างจะรีบ ตอนนี้น้องช้างก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะคะ น้องช้างก็เริ่มทยอยกลับกันทุกๆเชือกแล้วนะคะ ตอนนี้คือเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ น้องช้างจะเดินกลับเวลาจะเดินถึงบ้านเวลาไหนนะคะ เราตามไปดูกันเลยนะคะ ระหว่างทางเราก็ไป ช่วย ส่งกำลังใจให้น้องช้างทุกๆเชือกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูน้องช้างกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องช้างของเราก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ หกโมงครึ่งแล้วนะคะ เดินลัดทุ่งมาแล้วนะคะ ลงจาก ลาดยางร้อนๆนะคะ ลงมาเดินบนพื้นดินนะคะ ทางนี้เป็นทางลัดนะคะ ที่จะไปบ้านหนองบัวของเรา ถ้าไม่มีสายเส้นทางสายนี้นะคะ น้องช้างจะต้องเดินประมาณสองชั่วโมงนะคะ แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดนะคะ ทำให้น้องช้างประหยัดเวลาในการเดินทางมากขึ้นนะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะคะ น้องช้างของเราเดินทางมาได้ครึ่งทางนะคะ ขากลับ มงคลน้อยทำไมเดินเร็วอย่างเลยลูก มงคลน้อยกับแม่ทองกวาวนะคะ เดินนำหน้าเพื่อนฝูงไปเลยนะคะ เดินไปเลยนะคะ มงคลของเราก็ เดินนำหน้าแม่กวาวไปเลยนะคะ เพื่อนร่วมทีมก็ห้าเชือกเหมือนเดิมนะคะ เริ่มทีมกลับบ้าน มีแม่สร้อยปุกกี้น้องขวัญทองกวาวน้องมงคลนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็หกโมงครึ่งแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ น้องช้างก็เดินทางเป็นแถวเดินทางกลับบ้านนะคะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดทุ่งเขาเรียกว่าเส้นทางลัดทุ่งนะคะ ไปบ้านหนองบัวนะคะ เป็นเส้นทางลัดที่ เลื่อน ระยะเวลาเดินทางได้ เกือบครึ่งเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเดินทางไปทางบ้านตะกลางทางนู้นนะคะ มันจะเป็นเส้นทางหลักนะคะ ลาดยางนะคะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางตัดนะคะ ตัดใหม่นะคะ น้องช้าง เดินลัดทุ่งนาไปนะคะ เรามาดูกันว่าน้องช้างจะถึง ที่พักประมาณกี่โมงนะคะเรามาเอาใจช่วยน้องช้างทุกๆเชือกกันเลยนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะรับขอบฟ้าแล้วนะคะน้องช้างก็เดินลัดทุ่งนาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะพระอาทิตย์สวยๆค่ะตอนนี้ก็หก โอ้ไม่ใช่สิบเก้านาฬิกาคือหนึ่งทุ่มตรงนะคะ หนึ่งทุ่มตรงนะคะน้องช้างของเรานะคะทางโน้นนะคะ กำลังเดินทางมาถึงที่พักโดยปลอดภัยนะคะใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ น้องปุกกี้แม่สร้อยน้องมงคลแม่กวาวนะคะ เดินทางมาถึงที่พักหนึ่งทุ่มตรงนะคะ เป็นอย่างนี้ประจำทุกๆวันเลยนะคะประจำทุกๆวันนะคะ น้องมงคลก็เข้าบ้านนะคะแม่ทองกวาวก็แยกมามัดไว้ที่ป่านะคะเนื่องจากแม่ทองกวาวยังไม่มีบ้านไม่มีที่พักนะคะต้องมัดไว้กลางป่านะคะ น้องมงคลยังเป็นช้างน้อยก็ต้องมัดไว้ในบ้านนะคะเพื่อความปลอดภัยของน้องช้างนะคะ ตอนนี้คือหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะน้องช้างของเราก็เดินทางมาถึงที่พักโดยปลอดภัยนะคะ อาหารตอนค่ำนะคะก็จะมีสับปะรดแล้วก็หญ้าหรือหญ้าเนเปียนะคะ เรากองไว้ให้น้องช้างได้ทานก่อนเขานอนนะคะก่อนเขานอนพักหลับพักผ่อนนะคะ เรากองไว้อย่างนี้ เดี๋ยวอีกประมาณสองทุ่มนะคะแม่ควานกับพ่อควานก็จะมาโยนอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่เขาจะนอนนะคะนอนหลับพักผ่อน ปริมาณของเขาจะกินเยอะอย่างนี้ทุกวันนะคะเป็นบ่อย นะคะเรามาดู สีดอคำนะคะสีดอคำเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ทานของหวานลูก สีดอคำเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ทานของหวานนะครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนสีดอคำ ก็เหมือนเดิมนะคะยังเดินรออาหารเหมือนเดิมโดยที่ไม่มีอาหารกินนะคะสีดอคำของเรา ทางโน้นสีดอภูพานนะคะตอนนี้หนึ่งทุ่มตรงนะคะ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะน้องช้างก็เดินทางมาถึงที่พักโดยปลอดภัยนะคะ จะเป็นอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันที่น้องช้างได้ไปวังทะลุนะคะ เดินทางหนึ่งชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพวกเราชาวช้างตกงานด้วยนะคะ พรุ่งนี้แม่ควานก็ไลฟ์สดขายอาหารผลไม้เพื่อสมทบทุนให้น้องมงคลนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกับแม่ควานได้นะคะ ให้กำลังใจกันได้นะคะ สีดาวคำสีดาวภูพานก็ยังรออาหารจากแม่แม่ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะคะพรุ่งนี้จะได้กินของหวานแล้วลูก สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวเราเอาอาหารให้น้องภูพานกินน้องคำกินด้วยนะคะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะ พ่อควานเอาเอาต้นกล้วยมาให้สีดาวคำต้นหนึ่งดิอันนี้ต้นกล้วยที่เราได้รับ ได้รับการบริจาคมานะคะเดี๋ยวพ่อควานจะพา ไปให้สีดาวคำได้ทานนะคะ สีดาวคำสวัสดีครับก่อนที่ช่วยก่อนลูก
ครับ
ค่อนข้างจะมืดนะคะ ค่อนข้างจะมืด ค่ะ เรามีอาหารอะไรเราก็แบ่งปันให้สีดาวคำทานทุกวันเป็นประจำนะคะ เพราะว่าเราก็สงสารน้องช้างนะคะ ทุกเชือกนะคะ เขาต้องได้ทานอาหารโอ้โหดูกวบกัดกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ลากันไปพร้อมกับรูปกับภาพของน้องสีดาวคำนะคะ ขอให้แม่สุแม่ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ ทองกวาวน้องมงคล family นะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะ